ฝนตกเยอะแดดน้อย ปุ๋ยที่เราใส่ก็จะละลายไปกับน้ำ พืชไม่ได้กินเต็มที่โตช้าอ่อนแอ แต่เชื้อโรคกลับโตดีโดยเฉพาะโรครากและโคนเน่า ฆ่าทุเรียนตายทั้งสวน สูญเงินชาวสวนมากที่สุด วิธีแก้ง่ายๆครับ หนึ่ง ตัดแต่งกิ่งเปิดช่องให้แดดเข้า ลดความชื้นในทรงพุ่ม สอง จัดการระบายน้ำไม่ให้น้ำขัง สาม ใช้จุลินทรีย์ชนิดดี เช่นซีเคียว ให้เป็นทหารควบคุมเชื้อราในดิน สี่ ใช้แมกมาโกนดึงปุ๋ยให้อยู่กับดิน แถมช่วยให้จุลินทรีย์ทำงานเต็มที่ กันไว้ดีกว่าแก้ ทำสวนแบบยั่งยืน ลดต้นทุน ทุเรียนแข็งแรง ได้คุณภาพ ขายได้ราคาดี ทางรอดยุคโลกร้อน อยู่ที่เรานี่เองครับ โดยสิริฟ้าใหม่การเกษตร การเกษตรที่พิสูจน์ได้ครับ